และสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาคุณมาดูพื้นที่ปลูกกาแฟของอำเภอศรีสวัสดิ์ครับจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งมีความสูงอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย เมตรถึง หนึ่งพัน เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับที่นี่จะมีกาแฟทั้งสองสายพันธุ์ครับ ทั้งพันธุ์อาราบิก้าแล้วก็พันธุ์โรบัสต้านะครับซึ่งบริเวณที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นทะเลสาบน้ำจืดนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับคือเป็นอ่างเก็บน้ำของเขื่อนศรีนครินทร์นั่นเองบริเวณอ่างนี้นะครับมันจะแยกเป็นสองฝั่งนะฮะฝั่งทางขวานี่คือไปทางอำเภอศรีสวัสดิ์นะครับขึ้นไปทางเขาโจดนะฮะตรงเขาโกเต็งก็จะมีพันธุ์อาราบิก้าเยอะ ฝั่งทางซ้ายนะครับเขาเรียกว่าบ้านเขาแก่งเลียงครับนะฮะไปจนถึงน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นฝั่งนี้ก็จะมีทั้งโรบัสต้าและก็อาราบิก้าไอตัวไร่ของผมเองเนี่ยก็จะอยู่โซนเขาแก่งเลียงนะครับความสูงอยู่ประมาณเก้าร้อยเมตรจากระดับน้ำทะเลเพราะฉะนั้น ที่ไร่ของผมเนี่ยนะฮะคิดว่าผมจะปลูกเป็นพันธุ์ อาราบิก้านะครับซึ่งจะลองดูนะครับแล้วก็อีกแปลงหนึ่งซึ่งต่ำกว่าเนี่ยจะเป็นพันธุ์โรบัสต้าครับอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ประเทศไทยของเราสามารถปลูกกาแฟได้เกือบทุกที่นะครับแล้วก็ผมมองว่ากาแฟเนี่ยนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจนะฮะประเทศเราเนี่ยยังนำเข้าจากเวียดนามแล้วก็ลาวถึงปีละ ห้าหมื่น ตันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า เกษตรกรนะครับที่อยากมีอาชีพเสริมหรือว่าปลูกไม้เสริมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นกาแฟช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าเขาไม่ให้ออกไปไหนฮะผมก็เลยกลับมาดูที่ไร่แล้วก็มาดูพัฒนาพื้นที่ผมคิดว่าผมจะปลูกกาแฟครับถ้าเพื่อนๆสนใจสาระดีๆเกี่ยวกับธุรกิจกาแฟไร่กาแฟนะครับการปลูกกาแฟนะครับก็สามารถติดตามผมได้ในเพจ กาแฟสดไม่ปวดหัวบายอมตะลา เราจะมีคลิปดีๆแบบนี้นะครับส่งเข้าถึงมือถือของท่านทุกวันในเวลาสามทุ่มตรงครับ